สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานเทศกาลต้นคริสต์มาสนะคะอยู่ที่ภูเรือจ้าทุกคน ภูเรือ สวยมาก plan วันนี้เราไม่มี plan นะคะเราจะมาถ่ายรูปชิคๆเล่น อยู่แถวภูเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ สวยมากค่ะใครแวะมาทางนี้ก็ ใครผ่านมาทางนี้ก็แวะ ถ่ายรูปแวะชมได้นะคะ เมืองเลยหนาวแล้วจ้า หุ่นต้นเขียวๆหน่อยน่าจะสวยมาก ต้นคริสต์มาสใหญ่ๆยาวๆใช่
ว่าเมื่อไหร่ยางเอาเมื่อ
เอาเมื่อคืนกับได้ยางเยอะเด้
ร่างกายมันล้า
ก็ปวดขาอยู่นะ
อ๋อ
นี่สวยอยู่
อิ่มเหรอ
คือเรือ เจมทางนั้นสวยเราไปไหม
ไปไหน
น่าตรงดอกไม้ช่อๆนะ ขณะนี้เราก็จะขึ้นเขาไปที่คาเฟ่นะคะ คาเฟ่อยู่บนยอดเขานะคะเราเห็นเขารีวิวกัน เราจะไปดูนะคะว่าบรรยากาศดีขนาดไหนสวยขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยจ้า
เงินน่ะ งึดเลย สิบีบจะว่าหอดกัน
เลี้ยวขวาแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เลี้ยวขวาแล้วคุณจะถึงจุดหมายขวาได้ละ
เอ อ
ว้าว
อย่ามาตั้งอีหยังอยู่เทิงนี่
เอา ไหนอ๋ออยู่นู่นขวาเลี้ยวขวา
เอาไหน
เลี้ยวขวา
เอา ที่จอดเอาดีๆเออ
ใช่ไหม ใช่ไหมแม่
จ้ะเอาแมนบอ
ใช่ไหม
เอาแมนบอ ฮะ
คุณมาถึงแล้ว
อันนี้คือระเบียงอะไร
เออ
อุ้ยพูดอะพูดอะพูดอะรถอะบักไลตรงนี้ตรงนี้อุ้ยมันมีที่พักอุ้ยสวยอยู่
ฉันเริ่มสิวินมูเนี่ย
แนะนำทุกคนนะคะให้ดูเพจก่อนนะคะว่าร้านคาเฟ่เนี่ย เขาเปิดหรือปิดหรือเปล่าบางทีเราขึ้นมาเราจะเสียเวลานะคะ เสียเวลาเก้อนะคะ ถ้ามาแล้วแบบคาเฟ่ไม่เปิดนะคะเราก็จะไม่สามารถชมวิวได้จ้าแต่วันนี้คาเฟ่เปิดนะคะเราเช็คในเพจร้านแล้ว นี่คือคาเฟ่ระเบียงเมานะคะ หรือเมาเหรอ เนี่ยเขาเขียนว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกัน จ้า ระเบียงเมา ระเบียงเมา เมาหรือเมา ไม่รู้อ่ะมันเป็น มอม้าสระอาวอแหวน กะลัน ระเบียงเมา อุ้ยสวยมาก บรรยากาศดีมาก
อุ้ยไม่ได้ถ่ายตรงสูงสูง สวยมากจ้า เหมือนเรามาเมือง เชียงใหม่ เหมือนเรามาเชียงใหม่เลย ต้องเสียงเบาลงเด้อ เพราะว่าเก่งอยู่ เหยียบเบรกซอยกันด้วยจ้า เหยียบเบรกจ้าเหยียบเบรก
เอามันมีรถไหมว่า ไม่มันมีที่จอดอยู่นะตรงที่เราไปจอดมันอยู่ภูไหนวะ
ว้าสวย
อ๋อนี่นี่นี่เกิดนี่
อืมใช่สวย อืม
เอา นั่นบ่
อืม เลี้ยวขวาเอฟเอฟ
ป่าอหย่าง
เออในตรงนี้นะ
บอกว่าแอบ
เอา
อ๋อนี่ไงเขา
โอ้สวยมาก
นี่ไงเพิ่นมาขี่
โอ้สวยมาก
วิบากเอ้า ซุ้มขี่วิบากคือซุ้มผิดตัน
สวยมากครับ
เมื่อย มันได้เมื่อยย้อนหยังเมื่อยน้ำหมู
สวยมากเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเต็ง เต็งยัดข้าวประกอบเนี่ยจิ
เต็ง
อืม
ต้องไปให้ใครคือว่าเต็ง
เอาเขาก็มีติ่งของเขาแหละ
ดีได้เนี่ยเออ
นางจะบอกเพื่อนฉันอยู่แล้วเนาะ
เราคุย
เออ
ไปเซเว่นแต่ว่าฉันบ่ฟัง
เออเออ
ฉันอยากกินข้าว นางบอกว่าเออฉันลงไปตลาด
นางบอกไอ้เบิร์ด เอาจริงพูดไม่อายปากเลยนะพูดกับเพื่อน ว่ามักเขาอะนะ
ของเธอ ใจ คือตัวจริง อันนี้คืออยู่สวนหินผางามนะคะอำเภอหนองหินจังหวัดเลยค่ะเรามาถ่ายภาพเฉยๆนะคะเรามาแวะถ่ายรูปทุ่งดอกบัวตองสวยมาก สวยมากเลยเออใช่ดอกบัวตองไหมอะ <laughs> ไม่รู้ว่าดอกบัวตองหรือเปล่าเนี่ยแต่มันสวยมากสีเหลืองอร่ามเรามาแวะถ่ายรูปเฉยๆค่ะทุกคน ไปถ่ายรูปกันจ้า อุ้ย <laughs> เหยียบดอกไม้ อุ้ยมุมนี้ก็สวยนะเห็นเขา แล้วเห็นเราไหมอ่ะ <laughs>
เอา
เงี้ยว
เวลาฉันทายผึ่งผึ่งมันคือมาอยู่ให้ดีๆนะแม่
ที่ทำลงไป เพราะใจมันปรารถนา
เต็ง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  เตรง เอาไปท้ายหมองไหมเดี๋ยวสต็อปก่อนเริ่มจากหมองนี้ตัวน้องมันจังค่อยสิงามเห็นไหม
เอาไปตัดเอาก็ได้ดอก
เตรง เต็ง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 เตรงเตรงเต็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 งเตรงเตรงเต็งเต็งเตรงเตรงเต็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 งเตรง
<laughs>
มันสิอยู่ซื่อได้ว่างามมองนี่เป็นคาเฟ่อะ
นี่แดดกำลังดีเนี่ยจอถ่ายเลย
เออเดี๋ยว มันเป็นคาเฟ่ ซื้อเลยมานี่ก็ นี่ครับ นี่นะบ้านนี้ว่า นี่เป็นคาเฟ่นี่แต่ว่า